เฮ้ยน่าเบื่อจริงๆเลย เฮ้ยเมื่อไหร่จะมาสักทีเนี่ย ไม่รู้ทำอะไรนัดไว้9 โมง 9 โมงนี่10 โมงเข้าไปแล้วยังไม่มาสักทีสงสัยต้องโทรไปปลุกซะละมั้งตืด ตืด
ฮัลโหล
พี่เอก
อ่าใครอ่ะ
เมื่อไหร่จะมา
ใครเนี่ย
เฮ้ยพี่ฝนไง
เอ้าพี่ฝนเนาะโทรมาทำไมแต่เช้าในวันอาทิตย์ด้วยเนี่ย
เอ้าก็บอกแล้วไงว่านัดกันไว้นัดกันไว้เนี่ย
นัดกันไว้เหรอ
เฮ้ยมาอควาเรียมไง
โอ้ยตายแล้วกี่โมงแล้วเนี่ย
10 โมงแล้ว
โอเคโอเครอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่เอกจะไป
ไม่แป๊บแล้วไม่แป๊บแล้วนี่มัน10 โมงแล้ว
เฮ้ยทำยังไงดีเดี๋ยว
โอ้
พี่เอกไปอาบน้ำก่อนแป๊บหนึ่งนะ
นัดกันไว้9 โมง10 โมงยังไม่มา เฮ้ยมาช้าจริงๆไม่รอแล้ว โอ้รถเมล์มาพอดีเลย
ชิดนายเลยครับ
ไปดีกว่า
สถานีต่อไปอควาเรียมไรโทเปีย
จอดอควาเรียมเลยค่ะ
เป๊ะเลยแม่หนูถึงแล้ว
ขอบคุณมากนะคะ เฮ้ยเข้าไปรอข้างในดีกว่า
โอ้ยมาถึงแล้วโอ้ยรีบรีบรีบ โอ้เอ้ยโอ้โหดูนั่นดิ <laughs> พี่ฝนเป็นไงบ้าง
โอ้ไม่อยากจะพูดด้วย
รอนานนะเปล่า
นัดไว้9 โมง 10 โมงรอที่รถเมล์จนป่านเนี้ย11 โมงยังไม่ได้ไปดูอควาเรียมเลยเนี่ย
โอ้ I'm sorry
โอ้ยอย่ามัวแต่พูดมาก ไปกันเถอะ
หรอไปก็ไปไป โอ้พี่ฝนโซนนี้มันแปลกมากเลยนะเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนเลยอะ
เออใช่ดูเหมือนว่าโซนนี้เขาจะเปิดใหม่นะพี่เอก
ลองเข้าไปเล่นกันดูดีไหม
ก็ดีเหมือนกันนะ
พี่เอกว่าสีมันแสบตามากเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
ใช่ดูสิโอ้โหพี่เอก มีปลานีโม่ด้วยอะ
แล้วปลานีโม่มาวิ่งอะไรอยู่แถวนี้เนี่ย
โอ้ทำไมปลานีโม่ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ในหลอดแก้วนะ
เอ้ยมีคนแนะนำด้วย
เอ้าเขาบอกว่าอะไรอ่ะพี่เอก
<laughs> อันนี้โกหกกันหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าของเนี่ยมีความบ้าคลั่งในการทำเกมนี้ขึ้นมาเป็นการวางกับดักให้ผู้เล่นทุกคนผ่านไปให้ได้
แล้วมันจะผ่านยังไงอ่ะวางกับดักแล้วมันจะผ่านได้ยังไงอ่ะ
พี่เอกไม่แน่ใจว่าเรื่องจริงหรือเปล่านะเวลาเราไปไหนมาไหนทีไรเนี่ยมีแต่เรื่องทุกทีเลย
อู้ เขาหลอกเราหรือเปล่าพี่เอกมันเป็นโซนใหม่ไงงั้นเอาเป็นว่าเราเข้าไปสำรวจข้างในกันดีกว่าเนาะ
จริงป่ะ
ไปเลย
เฮ้ยเอา
ฮึบ
พี่เอกชนหลอดพี่เอกตาย
ฮึบ ฮึบ ปานีโมมา
เฮ้ยโดนหลอดไม่ได้
เย
อ่ะ
้
พี่เอกโดนหลอด
งั้นแสดงว่าเขาพูดความจริงหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ย ใช่พี่เอกโดนหลอดแล้วพี่เอกร่วงลงไปที่เดิม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอก
ไหนอะไร
โอ้ my god ดูสิ
อุ้ย
ไอ้เจ้าปลาหมึกมันออกมาแล้วทุกคน
น้องหมึก โอ้หมึกยักษ์ด้วยอ่ะ
โอ้ทำไงดีอ่ะพี่เอกดูเหมือนว่าไอ้เจ้าปลาหมึกตัวเนี้ยมันจะหลุดออกมาจากอควาเรียมอ่ะ
ใช่แล้ว
โอ้แย่แล้วสิหมายความว่า คนที่เขาบอกข้างหน้าเขาพูดความจริงอะดิ
เออแปลกเนาะแล้วทำไมปลาหมึกหลุดออกมาจากอควาเรียมเนี่ย
โอ้ my god โอ้ my god ทำไงดีอะ
พี่ฝนเราต้องไปทางไหนสักทางใช่ไหม
แล้วเราออกไปทางเก่าได้ไหมอะ
ไม่ได้ดิ
ดูเหมือนว่าประตูจะปิดด้วยอะ
เฮ้ยพี่เอกโอ้ยพี่เอกกระโดดไปแล้วพี่เอกก็ตาย
มันเป็นกับดักเหรอ
เฮ้ยพี่เอกมาทางนี้ได้
ทางนี้เหรอฮึบเฮ้ยระวังระวังหนวดปลาหมึกพี่เอก
เอาแต่พี่เอกไปต่อไม่ได้
หนวดปลาหมึก
ทำไมเราไปไม่ได้อ่ะ
ไปไม่ได้เหรอทำไงล่ะทีเนี้ย
ใช่แล้ว เราต้องไปทางไหนอ่ะ
ทำไงอะ ฮึฮึ
มันมีประตูอยู่ทางนู้นนะพี่ฝน
ประตูไหนพี่เอก
ตรงนู้นไงแล้วถ้าพี่เอกกระโดดไปตรงปลาดาวได้ไหม
นี่ไงนี่ไงมาได้
เฮ้ยอ้อมนี่ไงอ้อมหลบหนวดเขาอุ๊ยโหดังปึก
มาเร็ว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  ต้องอ้อมหลบหนวด
<laughs> โอ้โดนหนวดแล้วตายอ่ะ
มาเร็วมาเร็ว
อึ๊บมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปเร็ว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 
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้พี่ฝน
วิทำไงดีอะดูเหมือนว่าอควาเรียมมันจะแตกอะ
ใช่พี่เอกว่าแท้งน้ำเริ่มรั่วแล้วแหละเราไปกันดีกว่าอุ๊ย
ต้องรีบไปแล้วล่ะ พี่เอกหายไปไหนเนี่ย
พี่เอกโดดพลาดจมน้ำไป
หล่นดุ้มไปเลย
เอ้ย
ฮึบ
ทำไมพลาดบ่อยจัง
ค่อยๆมาพี่เอก
สงสัยพี่เอกจะเรียนหนักไปหน่อยช่วงนี้ อึ๊บ
ฮึบ
มาแล้วจ้า
จึ๊บ อย่ากระโดดลงไปนะ โอ้ my god
เฮ้ยนี่ใครอ่ะมาอีกแล้วอ่ะ
ดูสิ นี่เด็กๆระวังให้ดีนะเพราะว่าตรงนี้น่ะมันมีน้ำของปลาหมึกไหลเวียนอยู่
โอ้นี่มันทะลุแท้งมาเลยอ่ะ
ดูสิน้ำมันนี่แน่เลยอ่ะน้ำสกปรกอ่ะน้ำหมึกอ่ะ เอาไงดีอ่ะ
เราต้องกระโดดไปตามลูกกลมๆนี่แหละ
เนี่ยเหรอ
เป็นฟองอากาศใช่
เป็นฟองอากาศใช่ไหมฮึบ
ฮึบ
ทางไหนต่ออ่ะ
แล้วก็กระโดดไปตรงนี้อึ๊บ
เพียกมายัง
มาแล้วแล้วกระโดดไปตรงนี้อึ๊บ
ฮึบ เอ้ยเกือบหล่น
อุ้ย อ้าว อ้าว
ฮึบนี่ฟองอากาศตรงนี้เร็วโอ้โห
<laughs> โหพี่มองไม่เห็นฟองอากาศอ่ะมันใสไปหน่อย
พี่เอกหนวดปลาหมึกนี่น่าเอาไปทำซูชินะ
จริงเปล่า
น่ากินมากๆเลยอ่ะ
อึ๊บ
พี่ฝน
อึ๊บ
ดูสิหนวดเขาย้ายใหญ่เนาะ
อึ๊บ มาแล้ว
น่าเอาไปทำกินจริงๆด้วยจอร์จอะ
มาแล้วจ้า
ชอบเออใช่พี่เอกพี่ฝนก็ชอบจอร์จก็ชอบหนวดปลาหมึกน่ากินมาก
อะไรนะขนมอะไรนั่นน่ะ
ฮึบ
ขนมที่ของญี่ปุ่นน่ะที่มันใส่เขาเรียกว่าใส่อะไรใส่ปลาหมึกอะที่มันเหมือนขนมครกอะเออเขาเรียกอะไรทาโกะป่ะ
โอ้โอ้ กลมๆมานะ ใช่ใช่ทาโกยากิ
ทาโกยากิ
มาแล้ว
เอ้ยเอ้ยอูรีบวิ่งไปหน่อยหล่น
ปลานีโม่กระโดดอ่ะ
เออทำไมกระโดด slow motion มาก
ปลานีโม่กระโดดแบบน่ารักอะ เหมือนในนี่เลยอะเหมือนปลาโลมาที่เขากระโดดลอดห่วงอะดูดิ
เหรอ ปลาโลมาลอดห่วงเหรอ
เออน่ารัก มาเลยพี่เอก
เฮ้ยตรงนี้ก็มี
เราต้องรีบไปนะดูเหมือนว่าอควาเรียมมันจะแตกอะ
ใช่นี่พี่ฝนดูที่น้ำรั่วเต็มเลยอ่ะ
ใช่นะมันรั่วเอาไงดีอะ
นี่ไง เฮ้ยเขาบอกว่าน้ำรั่วให้ระวังให้ดีๆแล้วข้างล่างมีกุญแจให้เราไปหากุญแจด้านล่างด้วยอ่ะ
แล้วยังไงต่อ ให้เรางมลงไปเหรอ
จะดีเหรอ
โอ้นี่ไงพี่ฝนมาแล้วพี่เอก
แล้วเราจะเจอกุญแจไหมในนี้
เจอแล้ว
ระวังแมงกะพรุนด้วยนะ
ฮึบได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้ว
เฮ้ยพี่เอกก็ได้กุญแจแล้วโอ้โห
โห
นี่ทางนี้พี่ฝน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วกดปุ่ม
พี่ฝนไปไหนแล้วอะ
พี่ฝนต้องมากดปุ่มตรงนี้อีก
กดปุ่มอะไรอะ
นี่ไงปุ่มเขียวแล้ว
ปุ่มเขียวทำไมก็ไขกุญแจดิ
ไขกุญแจเหรอ
เอออยู่ทางนี้
เอาต้องว่ายไปทางนั้นเหรอ
ใช่
<laughs>
มา
เอาเหรอ
เร็ว
โอเคเดี๋ยวไปไขกุญแจก่อนนี่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเรียบร้อย นี่
ไปทางนี้ไปทางนี้
ทางไหน
นี่ทางนี้ทางปลาดาว
ปลาดาวเนี่ยเหรอ
อุ้ยมีน้ำด้วยนะความดันแรงสูงด้วย
ความดันแรงใช่ไหม
ใช่เหมือนที่พี่เอก
ต้องกระโดด
<laughs> พ่อให้พี่เอกล้างน้ำรถยนต์อ่ะ
โอ้
เออ
เดี๋ยวนะความดันสูงแบบนี้ต้องค่อยๆไป
ระวังนะโดนปิวเลยนะ
กระโดดไปบนคุณปลาดาว เอ้ยมาแล้ว โอ้ยตื่นเต้นน่าดูเลยอะ
เออ
แล้วไงต่ออะ
ตรงนี้มีคนแนะนำอยู่อ้าวปิดทางนี้ปิดพี่ฝนไปไม่ได้
เอ้า โอ้จริงๆแล้วเราออกไปจากที่นี่ได้นะเนี่ย
เออ
โอ้แสดงว่าที่เขาพูดมามันเป็นความจริงเขาวางกับดักไว้ให้เรา
ดูดิมีหมึกยักษ์อยู่ทางนู้นด้วยอ่ะ
ใช่นี่เธอนี่เธอทางออกอยู่ทางนี้จ้า
อ๋อ quick up here ทางนี้เลยไปเลยทางนี้เลย
เร็ว ช่องแอร์
ช่อง <laughs> ทางไหนอ่ะ
โอ้โห ไม่รู้ดิ
เดี๋ยวพี่เอกลองไปทางซ้ายดูดิอุ้ยตันพี่ฝน
เริ่มสับสนแล้วอะ ตันเหรอ
ตันตันเลยตันตันสนิทเลย
ทางตัน
ใช่
งั้นต้องวิ่งกลับไปทางเก่า
พี่เอกก็ไปทางนี้กันดีกว่า
ขวานะ
ขวา แล้วพี่เอกตรงมาข้างหน้าตันแต่ไปได้นะไปได้อ้าว
ไปต่อไปต่อได้
มาชนกัน ถึงจะตันแต่เราก็ชนกันได้โอ้ตรงนี้ก็ตันน่ะ
มาเร็วมาเร็ว
ทางนี้ก็ตันทางนี้ไม่ตันแต่ทางนี้มันเอาตัน
มันเป็นเหมือนกับ เขาวงกตนี่ไงถึงแล้วพี่เอก
อ้าวแล้วมันตันแล้วทำไมไปได้อ๋อมีทางซ้ายมือด้วยโอ้
มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
มาแล้ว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 
ฮึบชึบ
อุ้ยพี่เอกหล่นลงมานี่ไง
นี่เฮ้ยโอ้โหปลาหมึกยักษ์
โอ้ โอ้ปลาหมึกยักษ์พี่ฝน
ปลาหมึกยักษ์พี่หวนให้จอร์จกระโดดงับหัวมันเลยไหมอย่าเลยจอร์จตัวมันใหญ่กว่านายมาก
โอ้ ตัวเบลเลอร์เลยพี่ฝนดูปลาหมึกดิ
โอ้ปลาหมึกตัวอย่างใหญ่เลยอะ
โอ้
ตัวใหญ่จัดเลยอะ
ขอซูมดูใกล้ๆดิ
โอ้สุดยอดเลยปลาหมึกตัวยักษ์มากๆเพียงดูฟันมันดิ
โอ้ ทำไมฟันแปลกๆ
โอ้ฟันมันน่ะ ไม่เคยเห็นฟันปลาหมึกแบบนี้มาก่อนเลยนะ ฟันมันใหญ่มากเลยอะปกติที่เราไปซื้อปลาหมึกย่างอะเขาจะเอาฟันมันออกใช่ไหม
ใช่
นั่นหมายความว่านี่หน้าตาของฟันปลาหมึกจริงๆนะของจริงเลยอะ
มันเป็นอย่างนี้จริงเหรอ
มันเป็นอย่างนี้แหละ ฮึบ
แล้วเราต้องไปทางนี้ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
โอ้หล่น
ทำไม ทำไมทำงั้นนะ
ลื่นท่อ
อุ้ย อุ้ยพี่เอก
เปียกไปไหน
พี่เอกโดนปลาหมึกดูด
ปลาหมึกดูดไปแล้วเหรอ
เออมันจุ๊บทีเดียว
เอา แล้วอย่างนี้พี่ฝนทำไงอะ
<laughs> มาเข้ามาดิ เข้ามาแล้วจะรู้ว่ามันดูดเข้ามาแล้วเป็นยังไง
เอา ไม่เห็นมันดูดเลย
กระโดดเข้าไปก่อน กระโดดข้ามไปก่อน
เฮ้ยมันดูดแล้ว
เออ มันดูดแล้ว เออ ดูปากข้างในดิ
โอ้โห นี่ใช่เหรอ
ใช่ ปากน่าเกลียดมากอ่ะ
เฮ้ยใช่เหรอเฮ้ยปากข้างนอกมันอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เออ ใช
แล้วทำไมปากข้างในมันเป็นแบบนี้อ่ะ
่ นั่นน่ะสิ
ดูท่าทางจะแปลกๆน่าดูเอาล่ะเอ้าแล้วเจ๊คนเมื่อกี้โดนกินเข้ามาด้วยเหรอเนี่ย
เออโดนเข้ามาทุกคนเลยอ่ะพี่ฝน
ดูดิ โดนดูดเข้ามา เอาอย่างนี้ดีกว่าเราต้องรีบไปแล้วล่ะดูเหมือนว่าในนี้มันจะเน่านะ
อ้าวน้ำก็โดนดูดเข้ามาด้วยเหรอ
เอาน้ำมาแล้วเหรอ
นี่ไงพี่ฝนน้ำก็มาแล้วพี่เอกนัดน้ำกับปลาทองไว้ด้วยแต่ว่าปลาทองยังไม่มาเลย
เอาจริงดิ
จริง
นัดกันไว้ตอนไหนไม่เห็นยักษ์บอกรอที่ป้ายรถเมล์ตั้งนาน
เออ <laughs>
เฮ้ยไปเร็ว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 
โอเค ไปกันดีกว่า
ฮึบ ปลาเน่าทั้งนั้นเลยอะ
ปลาเน่า
ฮึบ
ปลาเน่าทั้งหลาย
ปลาเน่า เร็วเข้า
มาแล้วจ้า อุ้ย ตอนนี้ต้องก็โดดแต่บนปลากับไอปลาดาว
มาแล้ว
สมอเรือ
ดูเหมือนว่าข้างในตัวปลาหมึกเนี้ยเขาจะเป็นรูปหัวใจนะ
ไหนเป็นรูปหัวใจ
ดูสิ ช่องท่อท้องของเขาอะ
อ๋อพี่เอกว่าเป็นตามทรงปากเขาแหละ
เป็นรูปหัวใจด้วย เฮ้ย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 มีสไลเดอร์
เฮ้ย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  เฮ้ยพี่เอกสไลด์มันหนืดหนืดอ่ะ
ออกมาแล้ว
พี่ฝนเอ้ยอุ้ยเกือบตาย
โอ้โหพี่เอกดูเหมือนว่า นี่พวกเราต้องออกไปจากที่นี่เร็วๆนะเพราะว่าข้างในท้องอ่ะมันจะสามารถย่อยพวกเราได้นะโอ้จริงๆด้วยพี่เอกเขามีน้ำย่อย
อืม ใช่ มันย่อยได้อะแล้วทำไมตรงนู้นอ่ะเหมือนกินเบ็ดตกปลาอะไรเข้าไปเต็มเลยดู
โอ้สงสัยพวกเขาจะแค้นนะ ไม่งั้นเขาคงไม่แบบ ไม่ทำแบบนี้หรอกเพราะว่ามนุษย์เราอะไปจับเขามาโดยใช้ไอเนี่ยไอที่ตกหมึกอะ
อืม ที่ตกหมึกอะเหรอ
ที่ตกหมึกกลางคืนกลางคืนอะ
อ๋อ พอตกหมึกมาเรียบร้อยแล้วหมึกก็เลยมาแก้แค้นน่ะเหรอ
เขาคงเจ็บอ่ะพี่เอกโหน่าสงสาร
อืม เราต้องหลบที่ตกหมึกด้วยนะ เอาไปกันเถอะ
ใช่เราต้องรีบไปแล้วล่ะ
ตึ๊บ โอ้
ฮึบ
พี่เอกชอบไอเนี่ยแมงกะพรุนสีสวยดีอะ
แมงกะพรุนน่ารักมากเลย
เสร็จแล้วไปกันดีกว่า
ฮึบ มาแล้ว ต้องหลบคันเบ็ดต้องหลบสายเบ็ด
โอ้พี่ฝนเดินดีๆ
ฮึบเอ้ยโอ้โห
เฮ้ย เอ้ามันหมุน
มันหมุนได้
มันหมุนเป็นรอบนี่นา
มันหมุนได้
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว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 
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
แล้วแล้วโอ้โอ้โอ้เกือบเกี่ยวตูด
ไปแล้ว
<laughs>
เฮ้ยเฉียวไปนิดเดียวโอ้ยเฉียวไปนิดเดียว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ โหนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว save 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 save
เฮ้ยโหเฉียวไปนิดเดียวเลยอ่ะพี่เอกเมื่อกี้มันเฉียวพี่ฝนไปอ่ะ
<laughs> เป็นไงมั่ง โอ้โหเกือบไป
โอ้สุดยอดเดี๋ยวขอ save ก่อน
เออ save ก่อน
แล้วไงต่ออ่ะ
เราต้องกระโดดไปตรงเนี้ยสมอเรือ
โอ้โหสมอเรือก็หมุนได้โอ้โอ้โอ้
มันหมุนได้ดินั่นแหละปัญหา
โอ้ปัญหามากเลย
เพียกยืนตรงนี้ดีกว่าแล้วรออันนี้มันหมุนมา
ฮึบอือหือ อือหือ
หมุนมาชนกันเอ้ย โธ
ไปแล้ว
่
เอ้ยโอ้โหนิดเดียวนิดเดียว
โหขนาดน้ำยังหล่นน่ะ
ฮึบ ไปแล้ว มาแล้วทุกคนเร็ว
ขนาดน้ำยังหล่นเลย
เร็วเข้า
โอ้น้ำใจเย็นน้ำ
เดี๋ยวน้ำย่อยในท้องของปลาหมึกมันจะย่อยพวกเรานะ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
พี่เอก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว หามุมไม่ได้ มันไม่มีมุม
เวียนหัว
มัน มุมมันหายไปเอ้ย
เอ้ยโอ้โห
โอ้จนคนอื่นตามพี่เอกกันมาแล้วว่าพี่เอกยังไปไม่ได้เลย
เร็วเร็วโอ้โหพี่เอก
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
ช้าจริงเร็วเดี๋ยวน้ำย่อยมันย่อยพวกเรา
เอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยวดิหวนเต้นคอยแล้วเห็นไหม
เอ้ยอึ๊บเอ้ยตกอีกแล้วอะไรกันเนี่ย
โอ้ my god
โหพี่เอกมีปัญหาเรื่องสายตา
เดินไปเดินไปที่สมอ
นี่แหละแต่ว่าสมอนั้นน่ะมันไปไม่ได้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เดินไปสุดๆดิ
สุดแล้ว
อีกนิดเดียว เร็ว
อึ๊บโอ้โห เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวนะเขาให้เรากระโดดลงไปในรูนี้หรอ
รูอะไรไม่รู้พี่ฝนเอ้ยพี่เอกหล่นลงมาแล้วว่ะ
อุ้ย รูนี้มันเหม็นด้วยแหละเดี๋ยวนะ
เอานี่เราต้องนานแล้วเราเพิ่งมาโผล่เอาตรงนี้เองเหรอเนี่ย
เอ้า แสดงว่าเขาต้องพ่นหมึกออกมาแน่เลยอะ
เออเราออกมาทางไหนอะ
ออกมาทางปากเขาไง
จริงเหรอ
เออเขาพ่นหมึกออกมาทุกคนดูดินี่ไงออกมาแล้วอะโอเคหาทางออกจากอควาเรียมกันเถอะ
เอาเพื่อน เพื่อนต้องไปทางนี้เพื่อนเอ้ย
นี่ไง
พี่ฝนปลาทองมาแล้วปลาทองมาแล้ว
ฮะ ฮึบนี่ไงกระโดดมาบนน้ำหมึกแล้ว
พี่เอกเห็นปลาทองอยู่ฝั่งนู้นปลาทองนี่ไงปลาทอง
มาแล้วเหรอ
ปลาทองสู้ๆ ปลาทองสู้ๆนะปลาทอง
ฮึบ ไหนกระโดดไปดูสิ มาแล้ว มาแล้ว
เอาปลาทองไปไหนแล้ววะ
<laughs> นี่ไง
เอ้ย <laughs> เราอยู่กันคนละฝั่งห้องเร็วๆรีบมา
โถเอ้ยเร็วรีบมาแต่ว่าตอนนี้เราต้องรีบไปแล้วล่ะพี่เอก
โอเคเดี๋ยวเรารีบไปก่อนแล้วกัน
เพราะว่าถ้าเราอยู่ในท้องนานๆเนี่ยอยู่ในนี้นานๆใช่เราออกมาแล้วแต่ว่าอยู่ในนี้นานๆอ่ะเราจะโดนน้ำท่วม
ปั๊บ เดี๋ยวเราจะโด นน้ำย่อย อึ๊บ ไปกันไปกันไปกัน
มาแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกจะไปหาทางให้ก่อนนะทุกคน
ทางไหนเนี่ยอึ๊บ
นี่ต้องกระโดดหลบน้ำ
อุ้ยโอ้ นึกว่ากระโดดไปบนฟองอากาศแล้วจะรอด
โอ้ฟองอากาศแตกอะดิ
เออฟองอากาศแตก
จมน้ำมาเร็วทุกคน
เฮ้ยโอ้โห นิดเดียวเลยทุกคน วันนี้กี่รอบแล้วเนี่ย ทุกคนได้นับกันไหม พี่ฝนแบบมองแข้งไปกี่รอบแล้ว
จำนวนน่าจะเยอะอยู่นะ
ฮึบ ได้แล้ว เอาล่ะ เราต้องรีบไปเฮ้ย
ไป ประตูนี้กัน
ตรงนี้
อุ้ยทำไมปลาไวจังเลยอ่ะ
แย่แล้วสิ ปลานีโม่ทำไมมันว่ายน้ำไวขนาดนี้
เดี๋ยวพี่เอกว่าพี่เอกมาตรงนี้ดีกว่านี่ตรงนี้ เอ้ยอ้าวตกอ่ะ
เดี๋ยวนะ ฮึบ
ไม่ได้พี่ฝน
มา เราต้องข้าม
อ๋อ เราต้องไม่กระโดดเหยียบเขา
ใช่ เราต้องไม่กระโดดเหยียบเขา เพราะปลาเขาตัวเล็ก เขาตัวเล็ก เข้าใจไหม
โธ่พี่เอกนึกว่ากระโดดเหยียบไปบนปลา
เขาบอบบางทุกคน เขาบอบบางไปเหยียบเขาได้ไง
บอบบางอะไรอ่ะชนเราทีเดียวเราตายเลย
มาเร็ว
โหเกือบไป
นี่เราถึงประตูแล้วเหรอ
แล้วเราออกยังไงอ่ะ
เฮ้ย พี่เอก เราออกมาข้างนอกแล้วเหรอเฮ้ยจริงๆด้วย
เอาเหรอ เฮ้ยเราออกมาได้แล้วเหรอ
ใช่
ว้า
โอ้ค่อยยังชั่วหน่อย
ว
เฮ้ย แต่ว่าเราต้องไปต่อ
เอาเดี๋ยวมันยังไม่สุด
มันยังไม่สุดอ่ะ ต้องข้ามถนนไปอีกเหรอ
แล้วทำไมพวกนี้ขับรถ
โอ้โห พี่เอกพี่ฝนโดนรถชน
<laughs> ขึ้นขึ้นลงลงทำไมเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ เขาขับขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงอยู่อย่างเงี้ย
ขับรถเข้าซองอะดิ
โอ้โหที่จะสอบใบขับขี่ดิเฮ้ยพี่เอกออกมาหน้าอควาเรียมแล้วพี่ฝน
ขับรถเข้าซอง ฮึบ เดี๋ยวรอเดี๋ยว ไปแล้วทุกคนโอ้
โอ้
ย โห
ย
พอเปิดโซนใหม่แบบนี้ เลยทำให้เราอยากรู้อยากเห็นใช่ไหมล่ะ โอ้โห ดูสิพี่เอกเพื่อนเราติดอยู่ข้างในอควาเรียมอะ
น่าสงสารฟิงออกมาเร็วๆนะ
โอ้ แย่จังเลย เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่แวะเวียนมาอควาเรียมนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ
วันนี้พี่เอกแล้วก็พี่ฝนต้องลาไปก่อนนะจ๊ะ
รักทุกคนมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า